สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะจะเป็นคลิปเป็นการดีไฟภาษาไทยค่ะ จะเป็นการเจอกันของ deck Nation Stoicheia ค่ะ สายแมกโนเลียนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นเกรดซีเอลเดอร์ด้วย และ deck จาก Dark State ค่ะ สายบูทหรือเป็นตัวของไวอะไรนะอะไรว่าบูทโอเค
อะไรว่าบูส
ก็จะเป็นบูทเกรดซีนะคะ
ใช่ครับผม
เราทั้งสอง deck นี้ก็เป็นเกรดซีทั้งคู่เลยได้ของเสริม D-CP04 deck profile ก็ออกมาแล้วทั้งคู่นะคะ
ครับ
ก็เรามาดูกันว่า2 deck นี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะไปนะคะ เหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้เราจะเล่นทั้งหมด 2 เกมนะคะ ตามคำเรียกร้องของทุกคนเลย
อ่ะเองชุบโอเคเป็นยศเริ่มก่อนครับผม
เกม3ค่ะ
เปลี่ยน3เช่นกันครับ นี่ครับ นับ vanguard ครับผม
นักเรียนนายร้อยค่ะลิเคส
เดียบลอสอินโนเซนต์แบทครับผม ยศเริ่มก่อนจบการหนึ่งใบ ยศขอทิ้งเป็น อะไรดี ทิ้งเป็น ฟอนติเกอร์ครับ แล้วก็ ride เป็นเดียบลอสอะไรนี่ แบดซีฟครับผม
ชาร์เวอร์
แล้วก็สกิลแบทสกิลซีฟชาร์จหนึ่งผ่านกี้ผ่านเลย
เทิร์นหนึ่ง นี่เป็น draw trigger ค่ะ และ ride ค่ะ โซ่ตัวหนึ่งความเคียดแค้นเริ่มหลังจั่วหนึ่ง soul blast ค่ะจั่วสองและทิ้งมือหนึ่งถ้าไม่ได้ทิ้งออเดอร์จะต้องทิ้งมือสอง
ครับ
ทิ้งออเดอร์ค่ะ
ไป
และโจมตีเลยค่ะ โซ่ตัวแห่งความเคียดแค้น
โนกาดครับ
ไหลคิวมา ไม่มีเอลเดอร์
damage check ครับผม โอ้ย
ผ่านเลย
เป็นเพนเมเดียมแท็กติก สำหรับโจการ์ดหนึ่งใบพี่ขอทิ้งเป็นไบอันครับ
แบนตัน
ไม่ใช่ไบอันเรโนอุ้ยก็แปลกๆอยู่เลยอะได้ครับผมเป็น ริชาร์ดครับ skill ของริชาร์ดนำ rear หนึ่งใบเข้า soul ครับโจการ์ดหนึ่งใบ จัว เพื่อคอเกวนลูลงไปครับ
ไม่ป้องกัน
แล้วก็18,000 van โอเคได้เช็ค critical trigger ครับผมหมดทั้งหมดกับ vanguard
นางเจือดาวค่ะ แล้ว front trigger
ผ่านเลยครับ
เป็นจั่วทิ้งนางเจือดาว ride ค่ะ หยิบออเดอร์ขึ้นมา หยิบ
มือเยอะมากเลยเนี่ย
ใครคะ ตีเลย ได้ฮิวแน่นอน
no guard เลย
หนึ่ง trigger front
โอ้ยอันใหญ่เรามาเช็คคีย์ครับผมพลัง
ผ่านเลย
van โอ้ยคีย์อีกแล้ว
3ใบแล้ว
stand and draw ครับพี่ผมทิ้งเป็นอันเลเวล boost จากมือเลย และ ride ครับผมเป็น Diabolos Violent Boost ครับ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ก็เป็นโล boost ครับ boost ตีเลย21,000ครับ อันนี้30,000 สองได้ครับ twin drive first check front trigger แถวหน้า60,000
อย่านะ
second check critical trigger ครับ all vanguard เลย
draw trigger จั่วหนึ่ง ไม่มีค่ะ
ผ่านเลยครับ
โหแล้วสี่ dam ไวมาก turn จั่ว
ฮ่าฮ่าแต่ว่าคีพี่วอสมัน ออกมาเต็มเลย
นี่เอลเดอร์ ride ค่ะ แมกโนเลีย ออเดอร์ค่ะ soul blast เอ็มสปิงเหรอ ไม่ ตัวนี้กัน บวก5,000เล่นออเดอร์บวก5,000แต่มันตีไม่ได้สิ เพราะฉะนั้นแล้วพี่ต้องทำแบบนี้เหรอ ใช่ ต้องแบบนี้ตรงนี้อยู่นี่ดีกว่า และอันนี้ก็ อยู่ข้างหน้า ไม่ต้องแบบนี้อ่ะพี่ยาขอแบบนี้ ถูกแล้ว13
No guard ครับ
เช็คฮิวมา คีแวน เอาฮิวซี ทางข้าง
อยู่ตอนนี้ก็ได้เลยทนฮิวโอ้
คี ทางข้าง
ยากเลย
ข้างนี้แล้วกัน
โอเคเป็น3 damage ครับใบแรก อีเดน เกียร์2เกียร์4โอ้ไม่ชน trigger เลย
ตีถอยหลังได้ค่ะบอก5,000ตัวนี้ตีหลัง10,000 20
20 15,000
28
28หรอ 20,000
23
15,000
ผ่านค่ะ
โอ้กาดทุกเม็ด
ยุงไปไหนเนี่ย
Stand and draw ขอประกาศเป็น Final Rush ครับแล้วก็ ride ครับผมเดียบลอส อะไรวอลบูสครับ เพื่อขอลง เบนวอสบอลเลอร์ครับผมลงมาสนาม soul charge 1ใบชาร์จเป็นแพนเดมเนียมแทนติ แล้วก็ ด้วย skill ของตัวเองครับทำให้ตัวเองบวก5,000ทุกครั้งที่มีการ soul charge ครับผม ข้ออีเดนครับ อีเดนบอก5,000เมื่อเป็น Final Rush ครับผมแล้วก็ ตอนนี้โซฟิโอจะมี6ใบ skill ของเกนรูครับน้องเข้า soul บวก2,000ให้1ตัวได้เพื่อบวกให้อีเดนครับแล้วก็เมื่ออีเดนโจมตีจะห้าม1ขึ้นไปป้องกันได้ครับ ลง critical ต่อหลังอีเดนไป
อ๋อ มีแค่นี้ โอเค
battle เลย ตีใส่คนนี้ครับ
เท่าไหร่จ๊ะ
13,000
ฮิตบีเทคไหมไม่มี
ไม่มี อันนี้ตีครับผมอันนี้ boost เลย
อันนี้ฮิตบีเทค
ฮิตไม่เทคแต่ว่ายิงไม่ได้เพราะว่าเอ็นพิงมันยิงไม่ได้อยู่แล้วจะเป็น14
ใช่
16 21ครับผมห้าม1ขึ้นการ์ด โอเคครับอะไรว่า boost ครับผมโจมตีใส่ vanguard ครับ13,000
อะไรวะบูธ 48มิดจ้ะ
Triple drive ครับ first check second check โอ้ยบอดจริงเหรอตัวเช็คโอ้โหบอด
โอ้ได้คีตั้งแต่ต้นเกมขนาดนั้นบอดมั่ง
counter blast หนึ่งใบครับแล้วก็ soul blast 5ใบของอะไรว่าบูสครับผม soul blast 5
มาละอะไรวะบูท
stand แถวหน้าขึ้นมาครับ van -2 ได้
อีเดนบอกหนึ่งขีไหม
เอเดมอนหนึ่งขีใช่เมื่อลุกขึ้นมา ตรงนี้พ่อต้องได้ trigger ให้ได้ไม่งั้นเหนื่อยแน่นอนอ่ะตี vanguard ครับผม13,000 1 drive check ครับ
มิดจ้า
drive check โอ้โหบอดอ่ะตีเอ็นพิงครับผม13,000ขอ10,000อีเดน17,000ขอ5,000แต่ว่าห้ามหนึ่งขึ้นการ์ด อ่ะ17,000ครับผม2คีนะ
โอ้ยสองขี้เหรอ ลืมเลย17,000เท่าไหร่นะ
17,000โอเคผ่านเลย
เชิญจั่ว แมกโนเลียเออเดือ
เอลเดอร์
แล้วกันอะ ไม่มีอะไรเล่นแล้วมีแค่นี้5,000 5,000 5,000อ่ะ13
<laughs> มิดครับ
อยู่ไม่ได้ งานกว่านี้แล้วกันเอ้ยนี่มันบอกมืออยู่แล้ว ทำพี่อายาให้พลังข้างนี้แล้วกัน
โอ้ย
23
23หมดเลย อันนั้น28
ใช่
ไม่พอ โนกาดครับ
ต้องมาเช็คอย่ามาฮิวนะ
damage check โอ้ยเป็นดอครับผมตายครับการ์ดไม่พอครับได้บอร์ดเกินไปนี่5,000 3ใบ PG ใบเดียว
ไม่พอเหมือนกันค่ะเดี๋ยวจะไม่พอเดี๋ยวเข้าโซจั่วได้ยุงตกแดมเป็นบอสแล้วก็ได้สุดท้ายฮิวฮิวได้
โอ้ยรอดโถ่เอ้ย
โอ้ยรอดยังไงก่อนถ้ามีเวฟขนาดนั้น
มันก็มีแค่5 wave เองเอ้ย6 wave เอง
อันนี้ไม่หนุกเลยแมกโนเลียยุงหายเพิ่งจะมา
พิวออเดอร์ก็หายเหมือนกัน ถึงแม้ต้นเกมจะโม้ไปหน่อยแต่เพเครียดมากเลยนะเพราะว่า deck นี้น่ะใส่ critical เพียงแค่4ใบเท่านั้นแล้วต้นเกมออกไปแล้ว4ใบทำให้บียาสามารถคำนวณ dam ได้เลย
เดี๋ยวเราไปดูคลิปที่2กันเลยจ้า พี่โอ๊ตแพ้พี่อายาให้เริ่มก่อนโอ้ยไม่พี่โอ๊ตก็เริ่มก่อน
เดี๋ยวเริ่มก่อนไปแล้วนะงั้นไม่เป็นไรให้บียาเริ่มก่อนก็ได้
อ่ะได้
แต่เริ่มหลังแล้วมันโจทย์เยอะกว่าอะไรอะไรมันจะดูดีขึ้น
เป็น 3
เปลี่ยน3เช่นกันครับ ใส่นับ vanguard
จั่ว ทิ้งกุลสลา ไลท์เลยโซบาส จั่วสอง
มีไหมจ๊ะ
ทิ้งค่ะภูมิปัญญาสัตว์ป่าผ่านเลย
โอ้ ทอนพี่โอ๊ตครับผม stand and draw ก็ขอทิ้งเงินอะไรว่าบูสครับ แล้วก็ ride เป็นสตีฟครับผมขอใช้ skill ตัวเริ่มก่อนจั่วหนึ่ง แล้วก็สตีฟไหลละลายลงมา soul charge เป็นคีอีกแล้ว ไม่เป็นไรถึงชาร์จคีก็จะได้คีครับ vanguard 14,000
14,000 24โอ้ยเข้าเลย
drive check ไม่มีครับ PG ผ่านเลย
จั่ว ไลท์ หยิบออเดอร์ ตีแวน
No guard ครับ
เอาขี้ไป ขี้
โอ้ย
ทั้งหมดแวน
เอาฮิวมา ได้ไปแล้วไม่มีได้ไปสองโอ้ยไม่มีอะไรเลย
ผ่านเลย
stand ครับโจหนึ่ง อ่ะทิ้งวันนี้เลย ride ริชาร์ดครับผม
วิชาโซเจอร์คอนโล
นำตัวเริ่มเข้าโซ่ จัวไม่ใช่มันเก่าเกิน อ่ะ vanguard เลยครับ10,000
ไม่เอา
เอาไปเถอะผมมีกอเกลได้เช็คอีเดนผ่านเลยครับ
ไม่เอา ได้เวลาปิดประตูพี่วศแล้วนะ
นี่คือจะปิดเกมนี้ turn นี้เลยเหรอ
ทิ้งนางเจือดาวและไหลค่ะแมกโนเลีย โอเคชุบได้สองตัว ภูมิปัญญาสัตว์ป่า
เอาจริงเหรอ มันแปลว่าพี่ย่าไม่มียุงในมือสินะ
ภูมิปัญญาสัตว์ป่า แล้วพี่ย่าตีได้แค่3เวฟอะ
ใช่เอ้าชุดตัวเดียวเหรอ
อ๋อชุบ2ตัวลืมเลย ไปอย่างเงี้ยแหละ10,000แวน
5,000ครับ
แวนหมื่น
13,000ไม่การด
13,000ดอกพลังข้างจัว ไม่มี
เราไปเช็คเวลโลครับ
หมื่น
15,000
ผ่าน
stand and draw ยิง front เลยครับ ride ครับเป็นบรูซเกต3จังหวะนี้มันต้อง vanguard เลยครับ
เข้าเลยค่ะ
twin drive front trigger เบนวอสครับ
บนหัว
ผ่านเลย
G assist ได้ไหมคะ
ไม่มีไรหรอจ๊ะ
ใช่
เอาแล้ว
13 van
จะได้คีย์ไหมเนี่ย
ไม่รู้
No guard
โอ้ย
trigger no trigger ครับพลัง van จนหนึ่งใบ
wave 1 wave 2 wave 3
ไม่ยอมกดแม็กโนเรียกดเลยไม่ได้นะ
ไม่เออใช่วิทยาบาสหนึ่งอะตัวเป็นแป๊บหนึ่งใคร5,000ดี5,000ให้ใครดี5,000ให้ตัวนี้แล้วกัน
เอาไหมล่ะโอ้
หนึ่งเดี๋ยวตีไม่เข้าบวก10,000 wave 2 wave 3 15,000
25,000เหรอ
ใช่
เพื่อพลังแล้วพี่วศยอมทุกอย่างงั้นเพื่อขอ no guard เท่านี้ดีไหมเนี่ย no guard ไม่มีอะไรโอ้ย2ใบแล้ววะ
เอลเดอร์อยู่ไหนอะ
stand draw ครับ final rush ครับผมอะไรว่า boost ride ครับ ขอเป็นวอสเวอร์ครับ soul charge หนึ่ง บวก5,000อีกครั้งหนึ่งครับ soul charge หนึ่ง บวก5,000บวก5,000ยังไม่หมดหรอก เป็นวอสเวอร์ครับ soul charge หนึ่ง บวก5,000อีก5,000หลัง van อีก5,000เดริกครับ ก็ต้องบัตหนึ่งใบ เอา rear guard หนึ่งใบเข้า soul เพื่อเลือกตัวเองแหละ ต่อโซ่ทุก4ใบครับยิง rear guard อีกฝ่ายตัวหนึ่งตอนนี้มี9ใบยิง2ตัวเลย จากนั้นเปิด top กองครับตามช่องว่างของพี่เอย่าที่เป็น rear guard นะ มี5ช่องเปิด5ครับคอกี่ใบก็ได้ที่เหลือเข้า soul
มีอะไรบ้างจ๊ะโอ้ยไม่ดีเลย
ขอแค่เป็นวัดครับแล้วก็ skill เป็นวัดลงมา soul charge หนึ่ง อีก5,000 5,000 5,000 5,000
เอลเดอร์ไปไหนเนี่ย
อีเดนจากนั้น ออเดอร์การ์ดไพนาเดียมแท็กติกครับ counter blast หนึ่งใบ soul charge อีก4ใบ
ชาร์จโอเวอร์สักทีสิ
ชาร์จไป4ใบครับแล้วก็ต่อไซโซครับผมทำความสามารถทั้งหมด6ใบขึ้นไปได้จุดหนึ่ง8ใบขึ้นไปแถวหน้าบวก10,000 12ใบขึ้นไป van บวกคีย์จบ turn ครับตอนนี้มีอยู่18ใบครับผม ทำหมดทุกอย่างครับโจการ์ดหนึ่งใบ แถวหน้าบวก10,000แล้วก็ van บวกคีย์ครับผม
เป็นว่าชาร์จอีก4บวกอีก 20,000
แล้วก็เป็นวอตชาร์จอีก4อันนี้เอ็ม5,000ชาร์จอีก4นี่บวก20,000ก็ เป็น 50,000เยอะมาเยอะไหม
ยืมอ่ะ
บวกอีก20,000ทุกตัวเลย
มีคนทำพลังเกินแล้วพอลูกเต๋าไม่พอต้องมายืมคนอื่น
เอาละ พร้อมตีแล้วครับผม เสียดายไม่มีเกวนโลไม่เป็นไร อ่ะอันนี้เบาๆก่อน 23,000 43,000เหมือนกัน
48
อันนี้ 25,000 เบาสุดแล้ว
15,000
แวนตีครับบุดเลย 21,000 31,000 41,000 51,000 61,000 2 คีครับผม
โอ้ลืมไปว่ามีแวนแรงนี่ว่า2ขีไม่กาดกาดไม่ได้
triple drive ครับ เกรด3เกรด1เกรด4ครับไม่มี trigger
trigger ตีตก trigger ตี heal พลัง van
ฮิวไม่ได้หรอกนะ skill ของ vanguard ครับ counter blast 1 soul blast 5ใบ1 2 3 4 5 stand แถวหน้าขึ้นมาครับ อีเดนที่ stand ขึ้นมาครับผมบวก1 critical vanguard โจมตีครับ 23,000 2 คีแค่นั้นเลย อันนี้มิดยกเว้นใบนั้นใบเดียว
เอาเลย
drive check critical trigger ครับให้คิกับเบนบอสครับ และพลังให้กับอีเดนครับผม ก็ตีว่าอันนี้บวก 5,000 นี้บวก 5,000 แล้วกันเป็นหมื่นๆไป โอเคขึ้นไปเอาแล้วนะค่าละ2คีไม่ยากครับกาดทั้งสองข้าง 18,000 28,000 38,000 48,000 58,000 68,000 78,000 2คีครับ
83
โอเค 16,000 26,000 31,000 41,000 51,000 61,000 71,000 81,000 91,000 2คีครับ ฮึบ
ตาย
โอเค
ดูมือดิ ไม่มีเอลเดอร์อ่ะ
5,000 ทั้งมือเลย
โอ้ยมันสั้นมากเลยทุกคนเราอยากให้มีคลิปที่3อ่ะไป3กัน
อ้าวโอเคเดี๋ยวพวกคืนแท่งพลังก่อน รอบนี้มาไปยิงฉุบกันดีกว่าชุบโอเคเป็นพี่เริ่มหลัง
เป็น1
เปลี่ยนหนึ่งแปลว่าไม่หลุดแล้วสิ
ไม่รู้สิ
พี่วดเปลี่ยน3เลย
แต่ว่าหลุด
ชุบ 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 ยังหลุดอยู่ อะไรครับ
จัว ผ่านเลย
เอ้ย ไม่ยอมกดแปลว่าไม่อยากเสี่ยง
ผ่านเลย
เทิร์นจั่วครับผม ถึง heal trigger ครับและ ride ครับผมเป็นสตีฟแล้วก็พี่วดรอบนี้ขอชาร์จก่อนแล้วกันชาร์จ front ยังชาร์จ trigger อยู่แต่ว่าจั่วหนึ่งใบจากตัวเริ่ม
แล้วก็ไม่กาหรอก
ตีเลยครับ
ไม่กา
drive check heal โอ้โหมาทำไม
ยุงจัวหนึ่ง แวนค่ะ
No guard เลยครับผม
เอลเดอร์
นำมาเช็คอะไรวะ ไม่นะกำลังหลุด
ผ่านจ้ะ อะไรวะ อะไรวะบูธอะไรวะ
จัว ทิ้งดอเลยครับ ride ครับผม recharge เก็บเรียเข้า soul จัวหนึ่งจัว ยังไม่ได้แต่ใกล้ละตอนนี้ puzzle ทุกอย่างใกล้ครบ
ไม่การ์ด
ยังตอนแรกคิดอยู่ว่าจะลงไป boost ดีไหมแต่ไม่เป็นไรอาตี ไม่กัด ยังไม่มี
ฮิวได้
โอ้ยฮิวยุงอ่ะพันเลย อย่าบอกนะ
ไม่เคยทำอะไรอนาถขนาดนี้มาก่อน
ยุงสองตัวเดี๋ยวจะชุบยุงได้เฮ้ยโหลงพีจีมาตี ลง trigger ก็ได้แม่ ไม่กล้าเลย กล้าลงพีจีมาตีพี่วดเลยเหรอ ไม่มีอะไร เดี๋ยวพี่วดจะไม่ชน trig จริงดิ
5,000 13
ต้องชนแล้วล่ะ พลัง van ครับ
13ไม่เข้า11ไม่เข้าเวฟ4ดูดดูดจัว2
ผ่านแล้วนะ
ผ่าน
จัว ยังไม่ใช่ ทิ้งเดลิกครับ ride เป็น boost ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเราเข้า อะไรว่าก็แค่มีผลนิดเดียว 13,000 van ครับ
15,000
twin drive ไบอัน
รอดแล้ว
อีเดนผ่านเลยครับ
จั่ว ไหลยุ่งออกมา เสียใจจัง บอร์ดไม่ดีเลย อ่ะ13
จะหล่นขี้ๆได้ไหมนะ โนกาด เฮ้ย นี่จะไม่ได้โชว์ท่าเหรอ
พลังพีจี
ไม่ได้หิวไม่ได้หิวไม่ได้
พลังยุง
สอง damage front ครับฐานะประเมิน
ไม่มี โอ้ยตีไม่เข้าแล้วพีจี
ไบอันครับ
2 28
เหมือนฮะ
21ไม่เข้าอ่ะไม่เข้าอยู่ดีเข้าโซจั่ว ตอนแรกว่าจะบูทนี่ไปแต่ยุงมันไม่ครบเวฟไม่เอา
เอ้ยพี่โอ๊ตไม่มีเกรดสี่ไรอ่ะ
ดีแหละ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องวัดกับหัวกองมานี้เข้าเลยพี่โอ๊ตจัว final รัดครับ ไม่มีอะไรงั้น
ไปทำโซห้าเอา
ตอนนี้โซมีแค่4ใบเท่านั้น
ทำไม่ถึงหรอก
สิ่งที่เราต้องทำไปตอนนี้คือ call เดลิกครับ call เป็นวอสเวอร์
ชาร์จด้วย
soul charge
ครบ5แล้ว
ชาร์จเป็นวอส
เดลิกสกิล
ขอยิงเป็นคนนี้ครับแล้วก็เปิด top ได้4ใบ ไม่ call เลยครับยัด soul หมดเลย เป็น trigger 3แบบกับออเดอร์ใบหนึ่ง ตอนนี้ soul ก็จะเป็น50 10ใบ call อีเดนครับ สองข้างเลย แล้วก็ ออเดอร์ครับเพนดาโบเนียมแท็กติก soul charge 4ใบ
ชาร์จเกตี
ยังชาร์จ trigger แบบไม่หยุด
รอดไปได้ไงเกตี
แล้วก็ได้โจหนึ่งแถวหน้าหมื่นครับแล้วก็แบนบวกคีหนึ่ง
ถึง12หรอ
ถึง44ใบแล้วนี่4 8 12 14
โอเค
อีเดนบวกคนละ5,000ครับ
เป็นวอสบวกเท่าไหร่ชาร์จ4 20,000
เบวอสบวกอีก 20,000นี่
โอเค
โอ้โหเพิ่งมาจั่วได้บ้าจริงเชียว
ดีเอาไว้เล่นเถอะหน้าถ้ารอดเนาะ
คอครับเข้าโซบวก 2,000 ให้อีเดนข้างนี้ ห้ามหนึ่งขึ้นการ์ด ทุกครั้งที่อีเดนตัวนี้โจมตีนะครับ จากนั้นพี่ยศคอไบอันครับผม
แบนตัน
skill soul blast 2ใบแถวหน้าบวก 5,000 van บวก1 critical ครับ วางไว้ มันมีอัน2ครีอยู่นี่ไง
นี่ใบอันตันมา
เอาอีกดีไหมไม่เอาละ ต้องได้ฮิวให้ได้
1-5 damage
30,000 vanguard ครับ
damage เดียวปล่อยก่อน น้องเจดาว
32,000ห้ามหนึ่งขึ้นการ์ด vanguard ครับ
ลากก็ไม่ได้ไม่มีเสพเปลี่ยนเข้ามาเสพสิ เดี๋ยวชี้เดียวปล่อยก่อนดีไหม
มันก็3คีย์
32,000เหรอ
ใช่ขอ 20,000 อ่ะ แต่ว่าพี่โอ๊ตรู้ว่าพี่เอย่าไม่มี front หรอก น่าจะมีแค่คีย์2ใบ ไหนเพื่อพร้อมโซ5แล้วโซเต็มไปหมดเลยตอนนี้โซอะไรก็ได้เลย โอเค van ตีครับ soul blast 5ใบ5ใบ stand แค่แถวหน้าครับ van ไม่ stand อีเดนลุกมาบวกครี
อ๋อใช่ลืมเลย
ลุกมาบวกครีก็
มันพีจีจ้า ลืมว่ามันไม่ใช่เกรด 4แบบไม่สแตน
เอาคีวางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวพี่โอ๊ตย้ายคีมานี่นะ มาเป็นจี twin drive ครับ อีเดน ไพดาโบเนียมครับผม
อ้าวรอดแล้วไม่ตายแล้ว
เราจะไม่ตีดีนะไม่ได้ต้องตีเอาไปก่อน2คีอันนี้ 30,000
อันนี้กะจะต้องการก่อน ทิ้งฮิวเลย
มือ3ใบในมือหนึ่งมาเป็นออเดอร์ ถ้าพี่ยศไม่โจมตีช็อตนี้
เดี๋ยวก็จะแพ้แล้ว
อ่ะจบ turn ครับ
ได้เวลาเอาคืนแบบสะสมแล้วค่ะทุกคน
พี่ยศยอมเสียพลังของเบนวอสไปแล้วเนี่ย
แมกโนเลียเอลเดอร์
ครับ
5,000ค่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นบวกหมื่นเพราะว่าชุบมาจากออเดอร์เป็นพิงบวก15,000 5,000 พีจีก็5,000อันนะคะมาระเบงระเบงมาบรรเลงเพลงกันดีกว่า เพลงหมุน13จ้ะ ไปเดียว
คิดก่อน มันมี4เวที่มันตีเข้าแต่ว่าครั้งนั้นจะตัดเซฟได้
ถ้าบอก4เว็บตีเข้า
ถ้าเราหุบมาอย่างนี้ เป็นแบบนี้ ถ้าเราใช้ trigger มาเราก็จะกาดไม่ได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นวัดได้เดียวก็ค่าเท่ากัน วันได้เท่านั้น
ปวดหัว Critical Trigger
ชี
พี่แหวนพลังให้ vanguard และต่อฝาลงด้วย over trigger ไหม front จ้า
นั่นไม่เช็คครับ ไม่มี trigger ตายครับ
จบเกม2-1จ้า
มันมีตะเกตสามอันนี้ขนาดไดมายังบอร์ดเนี่ยไดเกตสามเกตสามอะไรนี่เอ้ยไดเกตสองเกตสาม
เนี่ยพี่เอยจะทำแบบนี้ wave 2 wave 3แล้วก็ wave 4แบบนี้ มัน boost ได้นะหลายๆคน
ไม่ไงคือถ้าดูแล้วมันบูได้ก็ถ้าคิดในใจว่า
ใช่ ไม่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าพอมันแจก
ถ้าใน
boost เสร็จแล้วเราไม่ลงเกรดหนึ่งออกมา boost อะไรอย่างเงี้ยเราเอาไปเกรดหนึ่งไปตีอย่างเดียวทั้งที่มันแบบพลังทีเดียวตุ้มแบบขอมือเขามากกว่าเดิม
เนี่ยถ้าพี่ว่าปลา15,000ไปอ่ะมันจะมีโอกาสที่พลังมันจะอยู่ทั้งข้างๆหมดแล้วทีนี้คือถ้าไปให้ BG อ่ะ PG มันจะตีอย่างมากก็21เพื่อต้องปลาเสร็จนี้แล้วก็ปลาอีก2 wave ตรงนี้แล้วมันจะกัดอีก wave หนึ่งไม่อยู่ ก็เลย ยอมวัดในหนึ่งเพราะมันค่าเท่ากัน
นี่ค่ะก็จบไปแล้วค่ะสำหรับคลิป fight ระหว่าง Magnolia Elder นะคะและ Unrival Boost ก็เป็น Magnolia Elder ชนะไปด้วยสกอร์2-1นะคะพอเป็น3คลิปเราก็จะมีสกอร์ที่เห็นได้ชัดเจนนะคะ
เขาหลุดเกรดสี่เท่านั้นแหละ
หลุดเหมือนกันเกม2ค่ะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะคะทุกคนขอบคุณที่ดูอยู่อย่าลืมกดlike กดshare กด subscribe ช่องอายามะด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราวันนี้พวกกับพี่ย่าขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย